สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ Little Shogun Channel วันนี้นะครับ ผมจะมาพามาเล่น map ตามหากันอีกแล้ว ไม่ใช่สิ ผมจะมาเล่น map พามาเล่น map นี่กันนะครับ ไอ้ map เนี้ย ผมจะพามาเล่นแบบนี้กันนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังเข้าเกมนะครับ ไม่ต้องพูดเธอไม่ต้อง เฮ้ เด็กผู้ชายอยู่แล้วแน่นอน นี่เราก็จะ ตัวแค่นี้ เนี่ยผมจะต่อยเนี่ยต่อยต่อย ต่อย แน่ต่อยต่อยฮะ แน่ต่อย ฮะ ถ้าไม่ได้ตีเยอะ จะได้ขี่เกม
ไอ้อมยิ้มหาย โอ้มีดอกไม้ด้วย กินหมดนี่เบาหวานกินแน่นอน ดูจากจำนวนแล้วข้างในคิดว่ามีเท่าไหร่วะ ฉันว่าน่าจะมีประมาณ360เลย ฉันว่ามีประมาณ250เราว่า450นะมาทุกคนครับก็ใส่ดาวตรงนี้ได้เลยนะ แล้วมาดูซิว่ามันจะมีเท่าไหร่กันตรงนี้ รอบนี้ฉันชนะชัวร์ๆบอกเลย โอ้โหมั่นใจขนาดนั้นเชียว มั่นใจสิสายตา
อ่ะ เฮ้ย ที่จริง โอ้ตีตรงนี้ดีแฮะ ต่อย ต่อย
450เลยนะ
อ่า
อันนี้เป็นดินสอนะ
ไปดิ
สามมิติซะด้วยเออมากันเยอะขนาดนี้เดียวไม่พอได้แล้วดินสอมีเท่าไหร่นะครับผมลองนับดูซิ1 2 3 4 5กว่าเราจะนับเสร็จหมดก่อนฉันเดาว่าน่าจะมีประมาณ600 600ใส่ไปเลย600 จับไป เฮ้ยมาลองดูกันดีกว่าว่าใครจะใกล้เคียงที่สุด โอ้โห
โอ้โห
พันจะมาแล้ว400 400ใช่ โอ้โหใกล้สุด โอ้โหใหญ่ขึ้นเลยเฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะมีเหรียญในกระปุกหมอ ไปเลย
รู้สึกเหมือนจะเยอะกว่าเดิมเลยนะเนี่ย
ใช่มันเยอะกว่าเดิม
ขอเลขกลางๆแล้วกัน500
ฉันเอา850ฉันเอา650
ลุ้นเหลือเกินขอให้ถูก500เถอะนะ
650เฮ้ย โอ้โห500เหรอ โอ้ไม่ได้ดูมันเยอะมากเลยนะฉันเอาไป800เลยเอาล่ะของนี้เป็นลูกอมเฮ้ยอันนี้ฉันเอาได้เฮ้ยเดี๋ยวพรีเมียม ได้รับเท่าไหร่นี่ไม่เกิน250ถ้วน
งั้นฉันขอ300แล้วกัน
300เอง
นายทายไม่ทัน
เฮ้ย
300หนึ่ง
นายทายไม่ทันเลย
ฉันชนะแน่
นั่นสิแพ้ได้ยังไง โอ้ยฉันว่าไม่ต่ำกว่า500ชัวร์
ใคร
150ฉันได้700เอง
ฉันเริ่มแข็งแกร่ง บ้าคลั่ง
เฮ้ย
เด็กสุด
790
เป็นไง เลเวล9
เก็บเหรียญไปแล้วเหรียญมัน
นี่เนี่ย
จริงด้วย
F 1 4 30 ตี3รอบอะไม่เก่ง
ถัดไปของคิลเลอร์ถัดไปน่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหถึงที่
เก็บตังค์ด้วย
ตอนนี้เราขออนุญาตฟาร์มในนี้ก่อนนะ มันจะได้โอ้ไม่ก็ปิงให้ปิงจะปั๊มทุย นี่อัปเกรด ขาย ไม่ฟัง เก็บอะไรดีกว่า
ไม่ใหญ่หมูดูจากปริมาณ300อ่ะถ้าทาย450
430ละกัน
403โอ้ยเป็นเจลลี่แบร์เลย
โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้
มาคือลองเดาดูซิว่ามีหมีเหมียวกี่ตัว
ฉันทายว่า700ตัวนะเว้ย
ฉันทาย800 ถ้าใครชนะรอบนี้คือหล่อโอเคไหมหล่อที่สุดในกลุ่มนี้
ได้เลย
ดูซิใครจะหล่อที่สุด โอ้โหเอเลี่ยนหล่อสุด ดูสิหน้าตาคนหล่อฉลามมาดู
เอเลี่ยนหล่อจังเลยหน้า V shape มาด้วยเฮ้ยถ้ารอบนี้ใครทายถูกคนนั้นเป็นเศรษฐีนะเว้ย
ไอ้มาเลย
ฉันขอคำนวณมุมองศาฟาเรนไฮต์ออฟซีเซียมก่อนนะ
ว้าย
โอเคเวลาใกล้หมดแล้วก็ขอไป500แล้วกัน
700 700โอ้ยใครจะเป็นเศรษฐี ฉลามเป็นเศรษฐีกันนะ
อยากโกยตังค์จังเลย
โอ้ยมาดิ
ไม่มีตังค์
ไม่โอเคหมดแล้วนะรถมาเป็นลูกชิ้นแบบนี้ไม่รอบนี้ใครทายไม่ถูกเนี่ยคนนั้นต้องอ้วนนะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวอันนี้ทายไม่ถูกเหรอเนี่ยอ้วนแล้วนี่เฮ้ย
อืม
200 200 200 200
นี่เนี่ยต่อย นี่เนี่ยกระทืบ กระทืบ
ไปกับสาวไปกับฉลามเฮ้ยแล้วใครเลือกแมงมุมมาเนี่ยมีคนเลือกป่ะ
ฉันเป็นคนเลือกเอง
โอ้ยน่ากลัวมาก
ให้กว่าจะใช้
ฉันเดาว่าน่าจะเป็นเกือบพันเลยนะน่าจะ950
ขอ605ละกัน
Robux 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 ฉันไม่ซื้อ
500
ซื้ออันนี้ดีกว่า กด E
ทุกคนรอบนี้
เอ้ยรอบต่อไปใครได้ที่สอง
อืม
สองใช่ไหมที่มันใหญ่มากเลยฉันว่าน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าสาม
ต่อย ต่อย โมโหคนทำไมซื้อสัตว์เลี้ยงไม่ได้
308
นี่แหละทุบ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 
เอเลี่ยนคือ
อัปเดต
นะทุกคน
อะไรเนี่ยก่อนหน้านี้ได้หล่อตอนนี้ได้เกรดซะแล้ว
เฮ้ยไม่เหมือนลูกชิ้นเลย
โอ้โห รู้สึกได้เลยว่าตัวใหญ่ขึ้น
เหมือนลูกชิ้นแต่ว่า
มี10อันในแนวตั้ง
มันมีกัด
มีเส้นรอบวงเท่ากับ32ฉันขอทาย320ละกัน
ฉันที่ไม่มึนหัวอะไรในมือก็ต้องเดาอยู่แล้ว
ฉันเป็นคนฉลาดยังไง
โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยในสุดทุกคนมารอบนี้ใครทายได้ที่หนึ่ง
ไม่มีอะไรพูดเลย <laughs> คุณผู้ชมครับ อาจจะเหงาเงาหน่อยนะ
ต้องเอาจริง
เราจะเปิดสัตว์เลี้ยง
เอาว่ะ
จากการคำนวณด้วยสายตาระดับอัลตราโซ ฉันบอกได้เลยว่า 564
เลเวล0บวก
ด้วย
ไม่ช่วยอะไรเลย
ฉันเดาว่าไม่บอกแล้วกันรอดี
ฮะ35โอ้โหไม่แฟร์อยากได้ 20% 5% ขอ 5% ขอ 5%
ซื้อเลยไหมซื้อเลยโอเคราคาถัดไป
น้ำลายไหล
เป็นอะไรแมวเนี่ย
โอ้ยอยู่นี่ก็นับไม่ได้อยู่แล้วนี่เคลื่อนไหวนี่นับไม่ได้เลยดิ
ไอแมวสองตัว
ฉันเดาว่า
พล็อกพล็อก
โอ้ย
รอบต่อไปใครได้ที่โหลก็โหลลงจากที่นี่นะเว้ย
สูงมากเลยนะ
ไปเลย
คุณนะจำไม่ได้
มาฉันขอ800
โอ้ย โอ้ยใครจะอยู่สุดท้ายชะตากรรมของนายมาถึงแล้วเอเลี่ยน
หลับตาไปเลย
เดาว่า364
เอเลี่ยน
แน่นอนแน่นอนรอบนี้ใครเป็นที่หนึ่งสามารถสั่งได้นะ
ถ้างั้นขอจบคลิป เดี๋ยวผมไปฟาร์มตอน